ท่านเทวดาเสด็จมาแล้ว มาโปรดเอาเก้าอี้เข้ามาหน่อยหนึ่งเอาเก้าอี้เข้ามาหน่อยหนึ่ง โปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์แล้ว อ้าวสาธุโมทนาด้วย ท่านเทวดาเมตตาแล้ว เอาเก้าอี้มาไหนเก้าอี้วาง เชิญท่านเทวดาเสวยน้ำชา ขอเชิญดื่มน้ำชา บัดนี้มี <coughs> ญาติโยม ต้องการความช่วยเหลือคำแนะนำ การ บอกทาง <coughs> อ้าวชื่ออะไรดังๆ
ชื่อปรารถนาค่ะ
เข้ามาใกล้ๆ
อ๋อชื่อชื่อเดิมชื่อถาวรค่ะ
อ้าวปัญหาคืออะไร
ปัญหาเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ฆ่าสัตว์ ปัญหาชีวิตก็ก็ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
คือตอนนี้มีปัญหาสุขภาพเปล่า
มีค่ะ
มีปัญหาสุขภาพแล้วมีปัญหาอะไรอีก
อ่าแล้วก็
การงานการเงินมีเปล่า
การงานการเงินไม่มีค่ะ
ครอบครัวมีเปล่า
ไม่มีค่ะ
มีแต่สุขภาพอย่างเดียว
มีสุขภาพมีเด็กแล้วก็เคยถูกของ
มีเด็กด้วย
ค่ะ
<coughs> แล้ว
ไม่เชื่อ
สุขภาพร่างกายไม่ดีสุขภาพจิตใจก็ไม่ปกติ
ค่ะตอน
เป็นห่วงวิตกกังวล
ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ
ตอนนี้ไม่มีแล้วท่านเทวดา ท่าน ช่วยเมตตาด้วย <coughs> ไปทำอะไรมาบ้าง
ทำอะไร
มีเรื่องเด็กก็เปล่า
เอ่อมีหลานนะคะหลานตามมาคนหนึ่ง
หลานสาวใช่ไหม
ค่ะ
หลานทำแท้ง
ค่ะ
เราไปเกี่ยวข้องอะไรจ๊ะ
ไม่อะค่ะเขาตามมาเฉย
เอาวิญญาณหลานตามมาหรือเปล่า
ๆค่ะ
อันที่สอง <coughs> ฆ่าสัตว์ไว้เยอะเปล่า
ค่ะเยอะค่ะ
ฆ่าสัตว์ทำอาชีพเลี้ยงสัตว์ใช่ไหม
ค่ะ ทำหมาตายตัวหนึ่งแมวตายตัวหนึ่ง
เลี้ยงสัตว์ฆ่าสัตว์ <coughs> อันที่สาม รู้ว่าตัวเองผิดศีล ห้าเกือบหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ
หมดเลย ท่านเทวดาจะแก้ไขไงได้บ้าง
เอายังไงท่านเอ๋ยเอาอะไรเกยแหละหนาเอาทั้งหมดหรือกระไรค่ะ
ทั้งหมดเลยเพราะว่าต้องการจะ ปลด กรรมเลยเท่าที่จะทำได้
ปลดกรรมเลยใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
พร้อมกันแล้วใช่ไหมหนา
พร้อมปฏิบัติแล้วยังพร้อมแล้ว
พร้อมค่ะ
มีเด็กใช่ไหมเล่าครา
เด็กเป็นลูกของลูก
เด็กตามมาใช่ไหมแล
ใช่แล้ว
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ค่ะค่ะ
เขาว่าอย่างนั้นใช่ไหมอ่าหนึ่ง
ค่ะ
สิบห้าวันนั่นแหละ
คน
เคย เคยทำบุญให้ไปทีนึงแล้ว แต่ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะ
อ่าทำให้หลานหนึ่งคน อาทีละเรื่องยังอยู่
เอาค่ะ
และเรื่องฆ่าสัตว์
สรรพสัตว์ใช่ไหมท่าน
มากมาย <coughs> ทำอาชีพด้วย
ทั้งเลี้ยงทั้งกินทั้งฆ่านั่นแหละหนอให้มากมายนั่นแหละค่ะเธอทำไว้มากหนาใช่ไหมแล
ขาย ใช่ขายด้วย
ท่านเอ๋ยสรรพสัตว์นั่นแหละข้าเห็นแท้ร้อยยี่สิบวันหนา
หนึ่งร้อยยี่สิบวันที่ทำมาทั้งชีวิต
ใช่แล้วท่านเอ๋ย พร้อมจะเจ็บป่วยเลยเซลใช่ไหมเล่าทุกอย่างจิตใจนั่นแหละหนอสมองก็เบลอแล้วสิครับ
เบอร์แล้ว <coughs> บวกกับเป็นคนไม่รู้ว่าศีลห้า มี มี มีอานุภาพทำให้ตัวเองจะต้องไปเดือดร้อนตกนรกอย่างไรบ้างเลยทำผิดทุกข้อเลย
ศีลห้าใช่ไหมท่าน ผิดทุกข้อใช่ไหมเล่าหนอ
ทุกข้อเลย
เออ มนุษย์เอ๋ย เตือนเลยก่อนหนา อย่าดูถูกดูแคลนศีลห้าครา อย่าทำเป็นเล่นหนาให้รู้กัน อันศีลห้านั่นหนาท่านเอ๋ย ประคองไว้เลยนั่นแหละหนา ทำให้เราไกลนรกได้แหละครับ หากใครหนาพังพลาดแหละท่านแล อันนรกเป็นที่ไปนั่นแหละท่าน เป็นที่สุดตรงนั้นนั่นแหละหนา อันนางนี้ผิดศีลทั้งห้าข้อค่ะ ข้าเห็นคราหกสิบวันแหละท่านเอ๋ย
ร้อยเก้าสิบห้าวัน ว่ายังไงพร้อมไม่พร้อม
พร้อมค่ะ
พร้อมเพราะว่าไม่มีทางไปแล้ว
แล้ว เคยถือของอ่ะ ไม่ทราบว่าไปเอาออกมาแล้วหมดหรือยังอะค่ะ
อะไรนะ
ถูกของครับ
ถูกของ
เคยเอาออกไม่ทราบว่าหมดหรือยัง
มีของด้วยหรือเปล่าท่านเทวดา
กินน้ำมนต์สิท่านเอ๋ย เดี๋ยวเราเลยก็รู้นั่นแหละนะ หากมีอยู่ในตัวกายแหละครับจะออกอาการหนามานั่นแหละ หากไม่มีก็จะไม่มีอะไร ให้นั่นใสเห็นดั่งใจนั่นแหละนะจะได้หมดความขุ่นเคืองแหละครับ
สงสัยอยู่
กินแล้วเป็นเช่นไร อาการไซออกไหมหนา
มือมันสั่นๆ
กินแล้วมือสั่น
มันสั่น
สั่นสั่นเล็กน้อย
แต่ตัวข้าเฉยแหละท่านเอ๋ย ไม่มีอะไรเลยแหละครับ
งั้นก็ตัดออกไป <coughs> สามรายการนี้ <coughs> จะขอบวชให้เลยใช่ไหม
ค่ะ
บวชให้เลยบวชเมื่อไหร่
มันนี่แหละค่ะ
เริ่มวันนี้เลยต้องทำอะไรบ้าง
เด็กใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ชายหรือหญิงกันแล้วแหละ
พอรู้ไหม
เขาบอกว่าเป็นผู้หญิง
ทราบว่าเป็นหลานหญิง ทราบว่าเป็นหลานหญิง
เขาบอกว่าเป็นผู้หญิง
ก็หลาน
ค่ะหลวงตา
<coughs> อ้าวชื่ออะไรเหรอ
ชื่ออะไรคะ
จ้า
วลีรัตน์ค่ะ
วลีรัตน์ครับ
วลีลักษณ์
ครับ
วลีรัตน์
วลีรัตน์
วลีรัตน์ วลีรัตน์
วรีรัตนะ
ค่ะ
โอเคกินอะไรบ้างบอกมาเลย
นี่มากก่อนนี่นะคะหลวงตา
โทษบอกมา
มีข้าวเหนียวส้มตำนะคะ
ข้าวเหนียวส้มตำ
อร่อยนะหลวงตา ข้าวเหนียวส้มตำอ่ะ
โอเคไม่มีปัญหา
ค่ะบอกหลวงตาเฉยๆว่ามันอร่อย แล้วมันจะมีไก่ย่างด้วย
เออมีไก่ย่างด้วย
ค่ะ
ไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำ
ก็เอาแค่นี้แหละหลวงตา
อ่าโอเค
ก็กินได้ทุกวันอ่ะหลวงตาให้ทุกวันก็กินได้ทุกวัน
กินทุกวันอาหารหลัก
ค่ะ
<coughs> อ่าดีมาก เสื้อผ้าไปเลย
แล้วผ้าชุดเด็กนักเรียนค่ะ
ชุดเด็กนักเรียน
ค่ะ
หญิง
หญิงค่ะ
โอเคเรียบร้อย
ค่ะ
ปล่อยสัตว์
ไปค่ะ
<coughs> ว่าไป
ไปเต่าสองตัวค่ะ
เต่าสอง
ก็กบสองตัวแค่นั้นค่ะ
เต่ากบอย่างละสอง
ค่ะ
สังฆทาน
สังฆทานหนึ่งชุดค่ะหลวงตา
หนึ่งชุดโอเค
แล้วถามว่าเขาเขา
สรรพสัตว์เอาอะไรบ้าง
ก็สรรพศาสตร์เหรอคะ ของหนูจบแล้วเหรอคะ
จบแล้ว
เหรอให้หนูบอกแค่สรรพศาสตร์เหรอ
บอกไปเลย
สรรพศาสตร์เหรอคะ
จ้า
สรรพศาสตร์อยากได้สังฆทานกองโตโตหลวงตา สรรพสามี
สังฆทาน
สังฆทานกล่องโตโต้ครับ
ผัก มีผลไม้
สังฆทานชุดใหญ่ครับ
กดใหญ่
หลวงตาหนูไปกับรถได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวก่อนทำงานให้จบก่อนเดี๋ยวเข้าไป
เหรอ
สังฆทานกองโตโตเสื้อผ้าอะไรคุดขาวเปล่า
แต่เขาไปกันหมดเลยอ่ะ
เออช่างเขาเดี๋ยวเขาก็มา
เหรอ
ไม่นั่งรถเล่น
นั่งรถได้แล้วหนูไปไม่ได้เหรอ
ทำงานก่อนเดี๋ยวมันมาอีก
เดี๋ยวมันมาอีกเหรอ
ใช่แล้วมันยังเทไม่จบหรอก เสื้อผ้าอะไร
เสื้อผ้าหนูเหรอ
เธอเธอเธอจบไปแล้ว
สัมปทาน
เสื้อผ้าสรรพสัตว์นะ
เสื้อผ้าเหรอคะ
ชุดขาว
เสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าด้วยเหรอหลวงตา
เอาชุดขาวมาแล้วกัน
ชุดขาวสองชุด
ค่ะ
ชุดขาวสองชุด ปล่อยสัตว์อะไรบ้าง
ไปค่ะเยอะๆค่ะ
ปล่อยสัตว์เยอะ
ให้มากกว่าหนึ่งร้อยวะ
จะได้ร้อยตัว
ปล่อยสัตว์ให้มากกว่าร้อยตัวครับ
ๆมากร้อยตัวตามนี้ <coughs> ตามด้วย
เอารถนี้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปเร็วๆ ปล่อยสัตว์ร้อยตัวแล้วอะไรอีกวะสังฆทานมีแล้วอาหาร ไปซื้อผักมาแล้วกัน
อาหารก็ทำเป็นสังฆทานผักอะครับผักผลไม้
สังฆทานผักอ่า สังฆทานอาหารแล้วกัน <coughs> เรียบร้อย
อยากอยากถามเขาว่าตามมากี่ปีแล้ว
แล้วไอ้ ผิดศีลห้าทั้งหมดนี่ทำอะไรวะ
คุยเรื่องแม่
มีศีลห้าก็คือมีพระพุทธรูปค่ะพระพานบายสีขอเข้ามาด้วยค่ะหลวงตา
พระพุทธรูปบายสีขอขมา
ใช่ขอเข้ามาแล้วศีลห้าขอเข้ามาทั้งสรรพสัตว์นะคะหลวงตา
โอเค
พระพุทธรูปค่ะ
บายสีขอขมาพระพุทธรูป
ค่ะแล้วสังฆทานค่ะหลวงตา
สังฆทานหนึ่งชุด
ค่ะ
เรียบร้อยไปได้
ค่ะ
<coughs> บ๊ายบาย
เออเขาถามว่าตามมากี่ปีแล้วคะ
น้ำไม่ท่วนนะหลวงตา น้ำไม่ท่วนยังไม่ได้ไปโรงเรียน
ตั้งแต่ตายก็นับ
ได้ตั้งแต่ตายตายตอนไหนอะเนาะหลวงตาเนาะ
เขาก็รู้นี่หลานเขาตายตอนไหน
ไม่รู้อะค่ะ
ไม่รู้เหรอแล้วเธอรู้ได้ไง
ค่ะ ไปหาร่างทรงของปู่เวทแล้วไปกันสามคนถึงก็ร่างทรงทักว่า
และและ และลูกเธอเขามีลูกตอนอายุเท่าไหร่อ่ะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันก็ไปเรียนหนังสือแล้วก็ก็ไปแต่งงานแล้วก็ไม่ได้กลับมา
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้ อายุสี่สิบแล้วมั้งคะ
สี่สิบ
ค่ะ
มันคงตายมาประมาณยี่สิบห้าปีแล้วกัน ประมาณนี้
โยมก็ไม่รู้ว่า
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบถึงยี่สิบห้าปีตามนี้
ถ้าเราบอกได้นะหลวงตาดวงวิญญาณผีไม่รู้หรอกกี่ปีกี่ปีอ่ะ
ว่า อ่าอ่าอ่า
แล้วแล้วไปหาแม่เขามั่งหรือเปล่าอะคะ
จะเหลือเหรอ
ไปแล้วแม่มันดีป่ะตอนนี้
แม่เขาเป็นไงอะลำบากมากไหมอะ
เอาฟักใช่อ่ะ
พอกไส้เลยเหรอ
ค่ะ
เขาคงเป็นโรคในท้องอ่ะ พวกผู้หญิงที่เป็นโรคในท้องส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ใช่ป่ะ
ค่ะ
ตามนี้บ๊ายบายไปได้
ได้หลวงตา
โชคดี
หนูเอารถหนึ่งคันนะหลวงตา
ไปเลยไปเลยไปเลยตามไปเลยไปก่อนไปเลยไป
ค่ะ
ไปก่อน
จะเอารถหนึ่งคันครับ
รถเหรอ
ครับ
อ๋อนึกว่าจะตามรถนี้ไป
ค่ะหนูจะเอารถหนึ่งคันมาช่วยขนให้หลวงตาไง
รถอะไร
เอารถแบบแบบเมื่อกี้ครับ
เอาไปซื้อรถเด็กเล่นมาอันหนึ่งตามนี้บ๊ายบาย
ค่ะ
รถโม
แต่ช่วยหลวงตาขนดินนะ
สาธุเออเออเออ
ลาก่อนนะคะหลวงตา
จะไปได้
ค่ะ